เบสคำสิงห์เอาไง เบสซิม หรือเบสแพทริกกันแน่ ล่าสุดสาวเบส รักษ์วนีย์ คำสิงห์ ลูกสาวคนสวยของนักชกทีมชาติไทย อย่างคุณพ่อสมรักษ์ คำสิงห์ ได้โพสต์คลิปวิดีโอผ่าน IG Story ส่วนตัว ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่ามีแต่ความน่ากลัวอย่างมากจริงๆ เพราะก่อนหน้านี้ทางช่องคำสิงห์ Family Channel ได้ถูกแฮ็กช่องก่อนที่จะกู้คืนได้ในช่วงวันฮาโลวีน จึงได้โพสต์คลิปวิดีโอย้อนหลัง ซึ่งเรียกได้เลยว่า งานนี้ไม่รู้ว่าสาวเบสของเราจะสนิทกับเพื่อนซี้อย่างหนุ่มซิมคิวเทโอปป้า หรือว่าหนุ่มแพทริกปวริศขวัญใจของสาวเบสกันแน่ เพราะสาวเบสได้โพสต์คลิปวิดีโอขณะที่แกล้งหนุ่มซิมและน้องแมวในวันฮาโลวีนนั่นเอง ซึ่งสาวเบสได้แชร์คลิปวิดีโอนี้มา ซึ่งดูถึงความน่ากลัวอย่างมาก และนอกจากนี้ยังได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า แกล้งใครก็ไม่สนุกเท่าแกล้งซิม ฮ่าฮ่าฮ่า แหมสาวเบสก็แกล้งหนุ่มซิมได้ลงคอนะคะ มารามให้หนุ่มซิมดูขนาดนี้ หนุ่มซิมไม่หัวใจวายตายก่อนก็แย่แล้วล่ะค่ะ แต่ขอชื่นชมจริงๆค่ะว่าคู่นี้เขาช่างเป็นคู่เพื่อนซี้ที่น่ารักมากๆ และดูชัดเจนว่าเป็นเพื่อนจริงๆ เพราะตอนนี้คนที่เป็นตัวจริงและเป็นขวัญใจสาวเบส คงจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากหนุ่มแพทริกคนเดียวเท่านั้น เพราะนอกจากความหล่อที่หนุ่มแพทริกมีแล้ว คุณสมบัติต่างๆ ก็เหมาะสมกับสาวเบสที่สุดแล้วล่ะค่ะ ขอขอบคุณเบสคำสิงห์ ซิมคิวเทโอปป้า และแพทริก
ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชม หรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ